สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเร่งด่วนครับนี่ ทอดปลาก่าครับผม หมักเคียงแซ่บๆเนาะครับเนาะ แบบเร่งด่วนเลยครับ บ่ต้องมีน้ำจิ้มเลยครับผม กินกับหนึ่งข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยนี่สุดยอดครับ เปลี่ยนแบบรสชาติใหม่ครับผม มีแต่ทอดธรรมดาหลายก็ กินดูแล้วครับ มาครับเดี๋ยวกะจัดการคั่วกันครับผม ปลาก่านี่ก็ตกตั้งแต่พุ่นละครับพี่น้อง ตั้งแต่บ่ทันหนาวมาพุ่นละครับนอกฟิตไว้ เพราะว่าหนาวมาเราก็ตกบ่ได้ เป็นน้ำแข็งแล้ว ก็คล้ายๆปลาก่าบ้านเฮาล่ะครับ คนไทยเพิ่นก็เอิ้นปลาหยังบุปลาหมอช้างเหยียบบ่ ปลาหมอเทศก็บ่แม่น เอาครับผม หลังจากเรา คั่วได้แล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ปรุงเลยครับ ขั้นแรกก็ใส่ไปเลยครับ ชูรสครับผม อย่างละนิดละน้อยครับ ตามด้วยรสดีครับผม มีอันใดก็ใส่นั่นครับ ตามไปเลยครับ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ตามไปเลยครับ ซอสหอยครับผม บ่มีสูตรครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับผม นิดหน่อยครับ ตัดเข้มแน่ครับ ตามด้วย พริกแกงเผ็ดครับผมครับใส่ไปเลยครับ บ่มีพริกแกงเผ็ดก็ใส่ พริกป่นก็ได้ครับ ครับต่อไปก็ตามด้วยใบบักกูดหั่นซอยครับผม ครับ เกลือเฮาครับนิดน้อยครับ พอครับ หัวปลานี่ก็บ่ได้ตัดออกเด้อครับนี่ แค่เสียมครับแค่เสียม ออกเบิดครับ นี่ครับ แป้งครับ ใส่ไปเลยครับ เพื่อเป็นการเคลือบ เคลือบเครื่องครับผม รสชาติเท่าใดก็สิส่ำนั้นแล้วครับคัน เคลือบเครื่องไว้ คันบ้านเฮากับปลา กระเดือดปลากระดีปลาขาวหรอครับผมเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ยแซ่บขนาดเด้อครับเนี่ย รับรองสุกนี่ซาวใส่ตัวน้อยก่อนล่ะครับ คือกันกับปิ้งหนูล่ะครับ อยากได้แต่ตัวใหญ่ๆบัดยามกินบัดซาวใส่แต่ตัวน้อยๆก่อน คนไปเรื่อยๆก่อนครับให้เข้าเครื่องก่อนครับผม ใบบักกูดใส่หลายเท่าใดก็ดีเด้อครับเนี่ยหอมดี ชิมนะครับ โอเคครับโอเคครับผม บังเดียวจอดเลยครับ ใส่เลยครับ ปั๊บ ไปเลยครับ แป้งทอดกรอบนี่ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับ มักหน่อยมักหลาย ถ้าอีสานบ้านท่าเสาก็มักน้อยเดียวส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าปลาจะได้สุกไวๆกรอบๆไวๆครับ ว่าเป็นเมนูเร่งด่วนครับผม ใส่ไปเลยครับ บังเดียวเลยครับผม เต็ม เต็มกระทะพอดีครับ โอ้ ทอดไปเรื่อยๆครับผม บ่ต้องสวยหรูครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่สวยหรูคือเพิ่นครับผม <laughs> บ่แม่นมืออาชีพครับ เมนูเร่งด่วนครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ทอดสาวเดียวเลยครับผมง่ายดีเร็วดีครับ ครับตัวได้สุกแล้วก็ออกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เพราะว่ามีตัวน้อยตัวใหญ่ครับผม ปึ๊บ ครับผม เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แซ่บๆครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ